พระเจ้าสถิตกับท่าน และสถิตกับท่านด้วยพี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ อยู่ในพระคำของพระเจ้านะครับ อยู่ในหนึ่งโครินธ์นะครับบทที่สิบเอ็ดครับข้อที่ยี่สิบสามครับถึงข้อที่ยี่สิบหกพี่น้องมีพระคัมภีร์นะครับ เราเปิดแล้วเราดูไปด้วยกันนะครับ วันนี้ข้อความไม่ยาวนะพี่น้องครับหนึ่งโครินธ์ครับบทที่สิบเอ็ดครับ ข้อที่ยี่สิบสามครับถึงข้อที่ยี่สิบหกพี่น้องครับผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐานสองพันสิบเอ็ดนะครับ พี่น้องมีพระคัมภีร์เราดูไปด้วยกันนะครับหนึ่งโครินธ์ครับบทที่สิบเอ็ดครับข้อที่ยี่สิบสามเพราะว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้ามอบไว้กับพวกท่านนั้น ข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า คือในคืนที่เขาทรยศพระเยซูองค์ผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงหยิบขนมปัง เมื่อขอบพระคุณแล้วจึงทรงหักแล้วตรัสว่า นี่เป็นกายของเรา ซึ่งให้แก่ท่านทั้งหลาย จงทำอย่างนี้เพื่อระลึกถึงเรา หลังจากรับประทานอาหารแล้วพระองค์ทรงหยิบถ้วย ด้วยอากัปกิริยาเดียวกันตรัสว่า ถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่ โดยโลหิตของเรา จงทำอย่างนี้ คือเมื่อใดที่พวกท่านดื่มจากถ้วยนี้ จงดื่มเพื่อระลึกถึงเรา ข้อที่ยี่สิบหกนะครับ เพราะว่าเมื่อใดที่พวกท่านกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้ ท่านก็ประกาศการวายพระชนขององค์พระผู้เป็นเจ้า จนกว่าพระองค์จะเสด็จมา พี่น้องครับพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะครับ ได้พูดถึงพิธีศักดิ์สิทธิ์นะพิธีหนึ่งในพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญนะครับของเอ่อของเรานะครับที่เป็นผู้เชื่อคริสตชนนะพี่น้องครับ ก็คือพิธีศีลมหาสนิทนะครับ หรือพิธีมหาสนิทนะครับนะสำหรับโปรเตสแตนต์นะครับ หรือว่าที่เป็นคณะปฏิรูปนะครับ พี่น้องครับ ก็จะมีอยู่สองพิธีที่สำคัญนะครับ ก็คือพิธีศีลมหาสนิทนะครับ หรือพิธีมหาสนิทนะครับ แล้วก็พิธีบัพติศมานะครับ มีสองพิธีนะครับที่สำคัญ และเป็นเพราะสองพิธีนี้เป็นพิธีเป็นพิธีนะครับที่พระเยซูเป็นผู้สถาปนา และมีบันทึกอยู่ในพระคัมภีร์นะพี่น้องครับ พี่น้องครับ เมื่อพูดถึงพิธีมหาสนิทแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าข้อพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดจะเป็นข้อพระคัมภีร์โดยเฉพาะยิ่งยี่สิบสาม ยี่สิบหกนะครับจะเป็นข้อพระคัมภีร์ที่หลายคริสตจักรนะครับใช้นะในการประกอบพิธีมหาสนิทนะพี่น้องครับ แล้วก็ความจริงแล้ว ประโยคนี้หรือวลีข้อที่ยี่สิบสาม ยี่สิบหกนะครับ อาจารย์เปาโลเป็นผู้เขียนขึ้นนะครับ ส่งถึงจดหมายฝากที่โครินธ์และความจริงอาจารย์เปาโลก็วลีนี้นะครับยี่สิบสาม ยี่สิบหกนั้นความจริงเป็น tradition นะครับ เป็นเรียกว่าธรรมประเพณีนะที่สืบทอดกันมานะครับ ซึ่งอาจารย์เปาโลก็บอกนะครับในข้อที่ยี่สิบสามครับ บอกว่าเพราะว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้ามอบไว้กับพวกท่านนั้น ข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คือสิ่งที่อาจารย์สิ่งที่ได้มอบมานะแล้วก็ได้รับมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าพี่น้องครับ การรับมอบนะครับ การถูกส่งส่งมอบนะพี่น้องครับนะส่งมอบเป็นเรื่องราวคำพูดของเรียกว่าการถูกส่งต่อส่งมอบนะพี่น้องครับ อาจารย์เปาโลบอกครับว่าการส่งมอบนี้นะครับ ได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าพี่น้องครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าพิธีกรรมนี้นะครับ หรือว่า พิธีมหาสนิทนะครับได้รับจากองค์ผู้เป็นเจ้าจริงๆครับคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะในพระกยาหารมื้อปัสกานะพี่น้องครับอาหารมื้อสุดท้ายนะครับก่อนที่พระองค์นั้นจะถูกอายัดนะครับจะถูกมอบตัวนะโดยยูดาสนะครับสาวกคนสนิทหนึ่งในสาวกใกล้ชิดของพระองค์นะครับที่ทรยศพระเยซูคริสต์เจ้าพี่น้องครับทำไมอาจารย์เปาโลต้องเขียนเรื่องพิธีมหาสนิทนี้ในจดหมายฝากถึงโครินธ์พี่น้องนะเรามาดูบริบทกันก่อนนะพี่น้องครับบริบทในแง่ของประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็บริบทในแง่ของวรรณคดีด้วยนะพี่น้องครับหมายถึงว่าบริบทในพระคัมภีร์นะครับพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดนั้นอาจารย์เปาโลได้เตือนพี่น้องครับนะได้เตือนผู้เชื่อที่โครินธ์ครับถึงการถือพิธีศักดิ์สิทธิ์หรือพิธีมหาสนิทนี้นะพี่น้องครับโดยไม่สมควรนะไม่สมควรอย่างไรนะถ้าเราอ่านนะในบทที่สิบเอ็ดนะครับตอนต้นไล่มานะพี่น้องครับผมจะสรุปให้พี่น้องฟังนะพี่น้องครับนะเพื่อจะได้เข้าใจบริบทนะพี่น้องอาจารย์เปาโลได้เตือนครับผู้เชื่อที่โครินธ์ นะว่าเขานั้นกระทำพิธีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพิธีที่พระเยซูเป็นผู้สถาปนานะครับเป็นผู้แต่งตั้งนี้อย่างไม่ถูกต้อง และไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ความหมายเลยนะเหตุใดอาจารย์เปาโลถึงเตือนเขาคนเหล่านี้ครับเพราะว่าผู้เชื่อที่โครินธ์นะพี่น้องครับเนื่องจากว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะพี่น้องครับเรียกว่ามื้อพิธีมหาสนิทนะครับในยุคนั้นเนี่ยก็คือกินเป็นมื้ออาหารเลยครับนะเป็นมื้ออาหารสามัคคีธรรม นะสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนที่มาถึงก่อน นะครับก็รับประทานก่อน นะแล้วเขาเตรียมอาหารมานะครับอย่างดี อาจจะเป็นเหล้าองุ่นนะครับ น้ำองุ่นมื้ออาหารนะครับเขาเขากินดื่มนะอย่างเรียกว่าเต็มที่นะแล้วไม่เหลือครับให้พี่น้องที่มาทีหลังพี่น้องครับแน่นอนนะพี่น้องครับพี่น้องที่มาทีหลังก็ส่วนใหญ่นะครับก็ต้องเป็นเรียกว่าเป็นชนชั้นคนที่ใช้แรงงานพี่น้องครับนะคนที่เรียกว่าต้องทำภารกิจนะคนที่เป็นทาสนั่นแหละพี่น้องครับนะคนที่เป็นลูกจ้างนะก็ต้องทำภารกิจของเขาให้เรียบร้อยก่อนครับก็ถึงจะมาร่วมพิธีสามัคคีธรรมได้นะครับในที่ประชุมนะซึ่งเมื่อมาถึงปรากฏว่าอาหารก็ไม่เหลือแล้วอาหารดีๆที่ คนพี่น้องกลุ่มแรกมาเนี่ยก็รับประทานไปหมดแล้วพี่น้องครับพี่น้องครับมื้ออาหารสำหรับคนโรมนะพี่น้องครับนะเขากินมื้ออาหารกันเนี่ยเขา เรียกว่าชนชั้นเดียวกันเขาก็รับประทานด้วยกันนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับชนชั้นที่เรียกว่าเป็นชนชั้นสูงนะชนชั้นที่มีฐานะมีอันจะกินคนเหล่านี้ก็รับประทานร่วมกันนะครับอย่างอิ่มหนำสำราญนะครับและอาจารย์เปาโลก็เตือนด้วยครับว่าบางคนถึงขั้นเมาเหล้าองุ่นเลยครับนะดื่มจนเมาไม้นะจนกระทั่ง พี่น้องที่มาทีหลังที่เป็นทาสที่เป็นคนใช้แรงงานที่เป็นลูกจ้างมาถึงก็ไม่เหลือครับนะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะพี่น้องครับเห็นภาพของการแบ่งแยก นะเห็นภาพของความแตกต่างของชนชั้นครับพี่น้องซึ่งสิ่งนี้ครับอาจารย์เปาโลได้เตือนว่า สิ่งที่ทำแบบนี้เนี่ย ขัดนะกับพิธีมหาสนิทครับที่พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้ที่สถาปนานะเพราะว่าสำหรับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วนะครับทุกคนเท่าเทียมกันนะและทุกคนเป็นพี่น้องกันในพระคริสต์ครับและดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงเตือนเขาครับว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม และเป็นสิ่งที่ต้องได้รับการแก้ไขครับอาจารย์เปาโลจึงพูดในข้อที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก นะครับ ถึงการถือพิธีมหาสนิทนี้ว่าความจริงแล้วเนี่ยต้องทำด้วยความเข้าใจและต้องทำด้วยความเรียกว่ายำเกรงพระเจ้าอาจารย์เปาโลบอกนะครับว่าเพราะพิธีนี้ในข้อยี่สิบสามครับอาจารย์เปาโลบอกว่าที่ซึ่งข้าพเจ้ามอบไว้กับพวกท่านนั้นนะอาจารย์เปาโลบอกข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะเราเห็นคำกริยานะครับคำที่ส่งมอบ นะคำที่ได้รับนะและอาจารย์เปาโลก็เล่นคำนะพี่น้องครับความจริงแล้วประโยคถัดมานะครับบอกว่าในคืน ที่เขาทรยศพระเยซูคริสต์เขาในที่นี้คือยูดาสนั่นแหละครับนะในคืนที่ เขาทรยศพระเยซูคริสต์คำว่าทรยศนี้นะพี่น้องครับอาจารย์เปาโลใช้คำเหมือนกับคำประโยคแรกที่อาจารย์เปาโลใช้ครับคือส่งมอบ นะส่งมอบนะครับส่งมอบคือในคืนที่เขาส่งมอบตัวพระเยซูครับนะอายัดพระเยซูนั่นเองนะทรยศภาษาไทยแปลว่าทรยศนะครับคือการส่งมอบพระเยซูนะแล้วก็บอกต่อนะครับว่าพระองค์ทรงหยิบขนมปังนะทรงหักและตรัสว่าอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับของการ ของพระกายนะและพระโลหิตของพระเยซูเจ้าครับซึ่งเราเข้ามาระลึกถึงนะครับแน่นอนครับแต่ละคณะนิกายก็จะมีศาสนศาสตร์ในการอธิบายพิธีมหาสนิทที่แตกต่างกันนะครับอันนี้เราก็อันนี้เราก็ให้เกียรตินะครับในแต่ละคณะนิกายนะครับเกี่ยวกับพิธีมหาสนิทจะมีรายละเอียดที่อาจจะแตกต่างกันนะครับและก็ศาสนศาสตร์ที่แตกต่างกันซึ่งผมคงจะไม่พูดในที่นี้นะพี่น้องครับเป็นเป็นเรื่องของคณะนิกายนะครับที่มีศาสนศาสตร์ที่อาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันบ้างในการตีความพระคัมภีร์นะครับพี่น้องครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับพี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่อาจารย์เปาโลได้ย้ำในพระคัมภีร์ตอนนี้คือว่าเราจะต้องเข้ามารับพิธีมหาสนิทนี้ด้วยท่าทีของการรับด้วยความยำเกรงครับนะเพราะสิ่งนี้ได้ส่งมอบมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าและก็แน่นอนนะครับเราต้อง ทุกคนนั้นเท่าเทียมกันนะครับและทุกคนเป็นพี่น้องกันนะครับนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์สำแดงและเปิดเผยนะครับไม่มีการแบ่งชนชั้นนะไม่มีความแตกแยกเราทุกคนต่างเป็น พระกายเดียวกันนะครับและเข้ามาร่วมโต๊ะเสวยกับพระเยซูคริสต์เจ้าในพิธีมหาสนิทร่วมกันพี่น้องครับ แล้วก็ในประโยคสุดท้ายนะครับประโยคที่ยี่สิบหกผมคิดว่ามีความสวยงามมากครับอาจารย์เปาโลได้บอกว่าเพราะเมื่อไรก็ตามนะครับที่เราเข้ามาสู่พิธีมหาสนิทนี้แล้วครับนอกจากว่าเราจะมาระลึกถึงสิ่งที่พระเยซูทรงทำนะครับรับพระคุณพระเจ้า ผ่านพิธีมหาสนิทนะครับผ่านขนมปังนะและน้ำองุ่นหรือเหล้าองุ่นนะพี่น้องครับ เราได้ประกาศการวายพระชนม์ของพระองค์ผู้เป็นเจ้านะครับ จนกว่าพระองค์จะเสด็จมานะมีความหมายนะพี่น้องครับ ความหมายว่า เรารอคอยครับ การเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูด้วยพี่น้องครับ ดังนั้นพิธีมหาสนิทนะครับ นอกจากเราระลึกถึงสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วด้วยนะพี่น้องครับ ระลึกถึงพระคุณพระเจ้า ระลึกถึงไม้กางเขนของพระเยซูนะครับ ที่สิ้นพระชนม์และไถ่เพื่อเรานะครับ พระกายและพระโลหิตของพระองค์แล้วนะพี่น้องครับ รับพระคุณพระเจ้านะ ความรักของพระเจ้า ผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพิธีมหาสนิทนี้แล้วนะพี่น้องครับ เรายัง เรียกว่าประกาศด้วยนะครับ ว่าการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซู และรอคอยการเสด็จกลับมาครั้งที่สองด้วยพี่น้องครับ ดังนั้นมหาสนิทนะครับ จะมีภาพของการรอคอย การเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูด้วยพี่น้องครับนะ ขอบพระคุณพระเจ้านะพี่น้องครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ สาธุการพระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพิธีศักดิ์สิทธิ์ พิธีศีลมหาสนิท พิธีมหาสนิทที่พระเยซูเป็นผู้ที่สถาปนาขึ้น ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกรู้ว่าพิธีมหาสนิทนี้ในโต๊ะ เข้ามาร่วมโต๊ะ เสวยกับพระองค์กับพระเยซูคริสต์เจ้านั้น ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณของพระเยซู สำหรับพระกาย และพระโลหิตของพระองค์ ขนมปังและน้ำองุ่น และเหล้าองุ่น ที่พระเจ้าเป็นผู้ที่หลั่งออกที่ไม้กางเขน เพื่อที่ลูกนั้นจะได้รับการชำระ ได้รับการยกโทษ และกลับมาคืนดีกับ พระองค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้า พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับการวายพระชนม์ของพระองค์ที่ไม้กางเขน และลูกขอเข้ามารับพิธีนี้ด้วยท่าทีที่ถูกต้องในการยำเกรงพระเจ้า ยำเกรงพระองค์ ไม่ได้เข้ามา อย่างแตกแยกหรือว่าแบ่งแยกพี่น้องพระบิดาเจ้า แบ่งแยกพระกาย ลูกขอบคุณพระองค์เจ้าที่รู้ว่าพระเยซูนั้นจะเสด็จกลับมาครั้งที่สอง และลูกขอบคุณพระองค์ที่ลูกรู้ว่าลูกนั้นเข้าส่วนอยู่ในพระกายของพระองค์ผ่านทางพิธีมหาสนิทนี้ ขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับพระคุณของพระเจ้าและความรักของพระองค์ที่ลูกรับทุกครั้งที่ลูกเข้าสู่พิธีมหาสนิทนี้ ลูกสัมผัสถึงพระคุณและความรักของพระเจ้าที่เข้ามาในชีวิตของลูก ลูกอธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ ดังนั้นพิธีมหาสนิทนะครับ เราจึงพูดถึงว่าเรารับพระคุณพระเจ้าครับนะ แล้วเรารับความรักของพระเจ้า และเราเข้ามาด้วยความยำเกรงพระเจ้าครับ นะ ความยำเกรงและความรักพระเจ้าไปด้วยกันนะพี่น้องครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ เราเข้ามารับพิธีมหาสนิทนี้นะครับ เรารอคอยการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูด้วยครับ นะ เราดำเนินชีวิตด้วยความพร้อมครับ นะ พร้อมในการรับเสด็จพระเยซู วันนี้ พิธีมหาสนิทจะเป็นเครื่องเตือนใจเราครับ ว่าเมื่อเราเข้ามาร่วมพิธีนี้นะครับ เรารับพระคุณพระเจ้าและเตือนใจเราครับว่าให้เราพร้อมนะ ทำงานพระเยซูนะครับ ทำงานพระเจ้าเพื่อแผ่นดินของพระเจ้า พร้อมในการ ต้อนรับการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูด้วยใจจดจ่อ อาเมนนะพี่น้องครับ ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ ในเช้าวันนี้พระเจ้าอวยพรนะครับ